สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็อันนี้เป็นรายการใหม่ของเรานะคะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อมิวนะคะอภิชยาคทามานนท์ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นนักศึกษาจะขึ้นปีที่ 3 ค่ะ เรียน Biological Science ค่ะถ้าเป็น concentration ก็เป็น Biotechnology ค่ะ เรียนอยู่ที่ University of Calgary ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อทรินนะคะ ทรินเทียนธนู ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งเป็น Joint Program กับ University of Sussex อยู่ที่เมืองไบรตัน ประเทศอังกฤษค่ะ ก็เรียนเป็น Major Biomedical Science นะคะ หรือว่าวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ค่ะ
ค่ะ ก็คือพวกเราสองคนเนี่ยมีความเขาเรียกว่าอะไรเป็นศิษย์เก่า Darunsikkhalai นะคะ รุ่นที่ 13 ค่ะ ก็จบมาประมาณ
ค่ะ
2 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทรินแนะนำตัวนิดนึงเป็นแบบว่า
ได้
background เราเป็นยังไง เราชอบทำอะไร
นอกจากเรียนกับทำงานก็เล่นดนตรีบ้างค่ะ ใช่
จะบอกว่าทรินเนี่ยเป็นเซียนดนตรีนะคะ เล่นได้เยอะมาก เล่นได้ทั้งแซกโซโฟน
ใช
เปียโน
่
กีตาร์ อะไรอีกนะ
ไวโอลิน
ไวโอลิน แล้วแบบโปรทุกอย่าง
ไม่ขนาดนั้น
ค่ะ ก็อันนั้นก็เป็นเหมือนความสนใจของทริน แล้วก็เป็นความสามารถพิเศษของทรินนะคะ
ใช่
แล้วก็อยากจะรู้ว่าตอนที่ทรินเข้ามาดารุณเนี่ย ทรินรู้สึกว่าดารุณเนี่ยมีความพิเศษแตกต่างกับที่อื่นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆถ้าจะเทียบเนาะก็คือก่อนที่จะเข้าดารุณเนี่ยก็เรียนอยู่โรงเรียนทางเลือกเหมือนกันนะคะก็ ถามว่ามันแตกต่างกันไหมดารุณก็จะมีเรื่องที่แตกต่างในเรื่องของการได้ทำโปรเจกต์นะคะ
อืม
เป็นหลักแล้วก็เรื่องการเรียนก็คล้ายๆกันแต่ว่าโรงเรียนก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีโปรเจกต์ที่เน้นขนาดนี้ค่ะก็จะเป็นการทำโปรเจกต์จบเฉยๆค่ะ
อืม อืม
ใช่
คือต้องบอกก่อนนะคะว่าดารุณของเราเนี่ยถ้าเป็นวิชาการเนี่ยอาจจะไม่ได้ intense เข้าโรงเรียนอื่น เพราะว่า ประมาณ 2 วันต่อ 1 อาทิตย์นะคะเราจะแบ่งไปให้กับการทำโปรเจกต์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีเวลาไม่พอในการที่เราจะไปเรียน วิชาการได้มากขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
แต่ว่าข้อดีของมันคือเราได้ทดลองอะไรเยอะมากในวิชาโปรเจกต์ค่ะ
ใช่
ซึ่ง ตอนที่ทรินเข้ามาเนี่ยแอบเมาท์นิดนึงว่าแบบชอบวิชาอะไรมากที่สุดหรือไม่ชอบอะไร
ชอบวิชาอะไร
<laughs> มากที่สุด
ก็ชอบโปรเจกต์เนี่ยแหละเนาะเพราะว่าโรงเรียนก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับวิชาโปรเจกต์ ส่วนวิชาเรียนอื่นๆเราก็
อืม
เป็นเด็กไม่ค่อยชอบเรียนค่ะแต่ว่า
เราสองคนนี่แหละค่ะ
<laughs> ใช่ไม่ค่อยชอบเรียนแต่ว่าพอได้ทำโปรเจกต์ก็ happy ใช่เพราะว่ามันได้ลงมือทำเราแบบ ชอบลงมือทำมากกว่า
จริงค่ะ จริงจริงจริงเพราะว่าลงมือทำเนี่ยเวลาถ้าเราเรียนในห้องใช่ไหมคะเราก็ฟังเป็นส่วนใหญ่ฟังกระจดบางทีก็หลับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าเราก็ไม่ได้หลับนะแต่ว่ามันแค่แบบบางทีน่าเบื่อแต่พอเหมือนเราทำโปรเจกต์มันก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เรียนเลยเราก็
ใช่
ต้องเวลาทำจะทำอะไรก็ต้องเรียนเหมือนกันที่ว่าจะได้มาทำอันนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ทีนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าพอเราเรียนปุ๊บเราเอาความรู้มาใช้เลยเราก็จะไม่เบื่อ
จริง มาก แล้วตอนที่ทรินทำโปรเจกต์เนี่ยคือรู้แหละว่าทุกเทอมต้องทำโปรเจกต์แบบอย่างน้อย
ใช่
ก็คือปีหนึ่งเนี่ยมี3เทอมใช่ไหมคะ เทอมหนึ่งก็ต้องทำหนึ่งโปรเจกต์โปรเจกต์ไหนที่ทรินรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้แหละมันคือ masterpiece ของฉัน
ก็น่าจะเป็นทำกีตาร์ไฟฟ้าค่ะตอนนั้นอยู่ม.3เพิ่งเข้ามาประมาณน่าจะเป็นเทอมที่2ที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าจะ ยากที่สุดแล้วก็ เรียกว่า three month miracle ได้เลยเพราะว่าทำเสร็จใน3เดือนค่ะก็คือ ทำงานหนักมากเพราะว่าแบบเวลากินข้าวอย่างงี้ก็คือต้องวิ่งไปทำโปรเจกต์
อ่า
ใช่เพราะว่ามันแบบเยอะมากถ้าจะทำกีตาร์ให้เสร็จภายในแบบ3เดือนนี่มันเป็นเรื่องที่ โหดหินสำหรับเด็กม.3มากเหมือนกัน
ก็คือทรินนี่ไปเหมือนทำกีตาร์เป็นตัวตัวแล้วใช้งานได้จริงเลย
ใช่ๆๆๆๆก็คือแบบเสียบ แอมป์ออกลำโพงได้เลย
อืมอยากรู้คร่าวๆว่าขั้นตอนตอนที่ทรินทำโปรเจกต์กีตาร์เนี่ย
ได้
มันเป็นยังไง
จริงๆกีตาร์เริ่มมาจากว่าที่ตอนแรกบอกไปว่าชอบดนตรีใช่ไหมคะก็คือมันเริ่มมาจากตรงนี้แหละว่าเราชอบดนตรีแล้วเราก็อยากลองทำเครื่องดนตรีแต่จริงๆอยากทำไวโอลินด้วยค่ะแต่นั้นมันจะงานฝีมือมากเกินไปนิดหนึ่งจะอาจจะใช้เวลาหลายปี <laughs> ก็เลยเปลี่ยนมาโอเคเป็นกีตาร์ไฟฟ้าเพราะว่ามันดูที่จะแบบ พอเป็นไปได้แล้วก็อยู่ในขอบเขตของเวลาแล้วก็ไม่เกินความสามารถเรามากเกินไปขนาดนั้น
อืม อืม อ่ะ
แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ท้าทายนะคะมันแบบเยอะมาก แล้วเราก็ทำกีตาร์เป็นแบบอะคริลิกด้วย
อ่า
ไม่ใช่เป็นไม้เหมือนแบบที่ทั่วไปอะค่ะเราก็จะใช้เครื่อง laser cutter ในการทำซึ่งอันเนี้ยเป็นความพิเศษของโรงเรียนนี้ที่ว่ามีให้เราใช้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ขั้นตอนการทำเนี่ยมันก็ต้องเริ่มมาจากเรียนรู้เรื่องของกีตาร์ว่ามันเป็นยังไง
อ่า
ใช่มันมีกลไกการทำงานยังไงบ้างแล้วก็กีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยมีกี่แบบกี่อย่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการออกแบบค่ะซึ่งใช้เวลานานมากแล้วก็ออกแบบผิดเยอะมากคือเหมือนพอออกแบบทีนึงแล้วเราก็จะลองใช้ laser cutter ตัด
อ่า
ตัวกระดาษอะที่เป็น
อ่า
กระดาษลังอะค่ะ cardboard ก็คือถ้าเราไม่ตัดอันนั้นก่อนเราน่าจะเสียอะคริลิกไปแบบ เยอะมาก
ต้องบอกว่าพวกอะคริลิกนี่คือแพงค่อนข้างแพ่งมาก
<laughs> ใช เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แบบทำ prototype ขึ้นมาก่อน แล้วครั้งแรกที่ออกแบบมาก็คือกีตาร์อันเท่านี้ค่ะ <laughs> เราแบบสัดส่วนแบบไม่ได้ไงเออทีนี้เราก็พอได้อันแรกมาเราก็ค่อยๆแบบปรับจนมันได้แบบในขนาดที่โอเค
เรารู้แล้วว่าดารุณเนี่ยข้อดีของเขาก็คือเป็นเด่นเรื่องโปรเจกต์ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยอยากจะแบบให้ทรินเนี่ยลองแชร์มาอัปเดตปัจจุบันบ้างว่าแบบทรินทำอะไรอยู่ แล้วแบบเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนนี้ที่บอกไปว่าเรียน Biomedical Science ค่ะ ก็จริงๆเป็นความสนใจด้านหนึ่งเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเหมือนหลักๆแล้วอะค่ะ ที่สนใจจริงๆก็คือ business
อืม
ใช่ ก็คือแบบชอบทำธุรกิจสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเน้นไปทางนั้นเป็นหลักแต่ว่าเรียน Biomedical Science เพื่อที่จะแบบเหมือนเห็นว่ามันมีอะไรที่เป็นไปได้บ้างในการที่เราจะมาต่อยอดเป็นธุรกิจค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็น medical มันเป็นศาสตร์ที่เหมือนไม่ตายอ่ะ เพราะยังไงคนก็ต้องใช้เนาะ
อืม ใช่
แล้วมันก็สามารถมีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาที่จะแบบช่วยชีวิตคนได้มากขึ้น หรือว่าช่วยเรื่องแบบความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มันแบบ borderless อะค่ะ มันคือไปได้หมด เพราะฉะนั้นเราก็มีความสนใจตรงนี้ที่แบบโอเคเอาพื้นฐานมานิดนึง แล้วก็ไปต่อยอดเป็นธุรกิจค่ะ
อืม อืม
ใช่
ทีนี้อยากรู้เรื่องการเรียนบ้าง
ได้
เรียนที่มหิดลเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆเรียนหนักมากค่ะ <laughs> เรียนหนักจริงๆก็แบบเทอมนึงแบบเป็น10ตัว ซึ่งแบบวิชามันก็ intense เนาะ ไม่ว่าจะเป็น anatomy physiology immunology อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเยอะมากๆ แล้วก็ถามว่า struggle ไหม เทอมแรกคือแบบหนักเลย หนักจริงๆ เพราะว่าอะไร เราอยู่ดรุณเนี่ย เราไม่เคยเรียนอะไรที่ intense ขนาดนั้นค่ะ ลองนึกภาพว่าอยู่ดรุณเรียน1เทอมใช่ไหมคะ ก็เรื่องนึงอย่างแบบ genetic 1เทอมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ genetic 1วัน genetic 1 วัน
เรื่องจริงค่ะ
ใช่ แล้วทีนี้ genetic 1วัน วันต่อไปเอาเรียนอีกเรื่องนึงแล้ว เราแบบโอ้โห ช็อกนิดนึงค่ะ
อ่ะ
ใช่
พอมาถึงเรื่องการเรียนที่ effective เนี่ยอยากรู้ว่าวิธีการที่ effective ของทรินเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ได้ค่ะ ก็พอเทอมแรกมันค่อนข้างจะ fail เนาะ แต่ไม่ได้ติด F อะไรนะคะ แต่ว่า หมายถึงว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่ออกมา ไม่ค่อยที่จะพอใจเราเท่าไหร่
อ่า
เราก็เลยไปหาวิธีการ เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำอะไรที่มันเป็นแบบเดิม แล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ทีนี้พอเทอมที่2เนี่ย คือผลลัพธ์ต่างกันเยอะเลย
โห
ใช่แบบ
ต่างกันเยอะนี่คือยังไง
เยอะเลย บอกเลยก็ได้ <laughs> คือ
เอาคร่าวๆคร่าว
สมมุติว่าเทอมแรกได้ประมาณแบบ 2.5 อะไรเงี้ย
ๆอ่า
เทอมที่2ก็คือได้ 3.7 ก็คือต่างกันแบบเท่าหนึ่งนะคะ ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะว่าเราเนี่ยไปดู YouTube มันแบบเป็นที่ที่แบบเหมือนกับว่าให้ความรู้เราแบบไม่สิ้นสุดเนาะ
อ่า
เราก็ไปดูว่า เอ๊ะ เขาจะมีคนสอนไหมว่าอ่านหนังสือยังไงให้ effective ซึ่งมีเยอะมากนะคะ แบบอยากแนะนำน้องๆทุกคนเนาะ ถ้าเกิดว่าเจออะไรแบบเนี้ย ให้เข้าไปดูใน YouTube มันมีหลายช่องแบบเยอะมากๆ
อืม
แล้วแต่เราจะเลือกอันไหนที่มันสุดเรามากที่สุดอะค่ะ
อืม
ทีนี้พี่อ่านแค่ครั้งเดียวพี่ได้4วิชาเลย เพราะว่าใช้การเชื่อมโยงอย่างเช่นเราอ่าน anatomy อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเชื่อมกับ physiology ได้เชื่อม immune ได้แล้วก็เชื่อม histo ได้ เพราะฉะนั้นจะใช้เวลาน้อยมากๆ มันก็เลยเป็นเรื่องดีที่ว่าเราประหยัดเวลาได้เยอะค่ะ แล้วก็ effective มากจริงๆ แล้วพอเหมือนเราเข้าใจอะไร แบบ มากๆแล้วอะเราก็จะเขียนสรุปออกมาค่ะ
ใช่
ใช่ ซึ่งเพื่อนก็จะชอบให้เราไปสอน อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ effective ในการที่เราอ่านหนังสือเหมือนกัน
ดี
เพราะว่าเราติวให้เพื่อนตลอดค่ะ พอเราติวให้เพื่อนเนี่ยเราก็ได้เรียบเรียงความคิดของตัวเองนะคะ แล้วก็ เหมือนได้ทบทวนไปด้วย แล้วก็บางอย่างเราก็รู้เพิ่มจากการที่ได้สอนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่า step ของการ วิวัฒนาการในการอ่านหนังสือนะคะ
evolution ในการเรียนของเรานะคะ
ใช่ คือถามว่าเวลาที่ใช้จากน้อยไปมากเลยค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์คือแบบ เราใช้เทอมแรกที่แบบเกรดเราต่ำๆเนี่ยคือเราใช้เวลาเยอะมาก คือพี่แบบอ่านหนังสือเที่ยงคืนไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่นอนจริงๆ แล้วก็ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยใช่
คือ ไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าพอหลังๆอ่ะเน้นนอนค่ะ คือไม่แบบไม่มีวันไหนที่จะนอนไม่ครบ8ชั่วโมงไม่มีเพราะว่าจะมาอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีการเพิ่มในการแบ่งเวลาขึ้นไป แล้วก็ หาวิธีการอ่านหนังสือที่ใช้เวลาน้อยอะค่ะ มันก็จะช่วย แต่ว่าผลลัพธ์เราก็จะดีขึ้นทุกเทอม
ต้องบอกว่าจริงๆวิธีการเรียนของทรินนะคะคล้ายๆกับของมิวเหมือนกันคือด้วยความที่วิทยาศาสตร์อะค่ะมันเชื่อมโยงกันหมดเนาะ
ใช่ ใช่
วิชาที่เราเรียนในแต่ละเทอมอะค่ะมันจะมีความคล้ายกันอยู่มากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรารู้จักที่จะมองภาพใหญ่อะค่ะ
ใช่
มองว่า อะไรคือสิ่งที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้แล้วเราค่อยไปดู detail แต่ละ detail
ใช่ใช่
แล้วก็หัดเชื่อมโยง ให้เข้าหากันให้หมดเนี่ยมันจะง่ายมากคือเราจะแทบไม่ต้องจำเลยเราจะเข้าใจ
ใช่เราเข้าใจเราไม่ต้องจำเลยค่ะ
ใช่ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้น อยากให้ทรินฝากอะไรกับน้องๆหรือว่าคนที่ดูอยู่หน่อยค่ะ
ค่ะก็ จริงๆอยาก บอกน้องๆว่า skill หนึ่งที่สำคัญมากๆในการ ที่เราใช้จากดารุณเนาะ จากโปรเจกต์เนี่ยมันก็คือ skill ที่ ทุกวันเนี่ยเราต้องเขียน journal ถูกไหมคะการเขียน journal มันคือการ reflection ซึ่งการ reflection เนี่ยเป็นเรื่องที่วิเศษมากแล้วก็พี่เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยเพื่อนๆหรืออะไรก็ตาม เขาไม่ได้ฝึก skill นี้มาเพราะฉะนั้นเขา reflect ตัวเองไม่เป็นเลยค่ะ แล้วอันนี้มันเป็น key ที่ทำไมถึงเราค้นพบวิธีการอ่านหนังสือใหม่ได้ เพราะว่าเรารู้ทันตัวเองว่าเราผิดพลาดตรงไหน ถ้าเราไม่เคยรู้ทันเลยเนี่ยเราก็จะ แก้วิธีด้วยการอะไรก็คือเพิ่มเวลาอ่านเข้าไป แต่อ่านเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่มีวันที่จะดีขึ้นแน่นอนใช่ค่ะ
โอเค วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอ
<laughs> ใช่ค่ะ
ถือว่าอัปเดตกันพอสมควรแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จริงๆอันนี้นะคะเป็นรายการใหม่นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นพิธีกรมือใหม่ค่ะจะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะ